หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ไม่รู้ไงว่าได้หัวจากอะไรนะหนึ่งเจ็ดสองจอดที่นี่นะหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็จอดที่นี่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ไงว่าได้มาจากอะไรนะครับ ปลายรางเป็นแสงของสีอะ ก็ถือว่ามีรถไฟจะมาแล้วครับแสงสีตรงนู้นนะ นะ หน้าแสงของสีนะ ตรงนั้นฝ่ายตรงไอ้ ตรงนั้นนะตรงนั้นที่ผมชี้ไปนั่นน่ะแสงของสีรถไฟมาแล้ว ได้คิดว่าวายชัวร์ เราจะยาวที่สุดนะ หนึ่งเจ็ดสองนะ ขบวนรถโดยสารช่วงขาไป ไอ้ฝ่ายใต้นะก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคือรถ ขบวนแรกนะเปิดไปเดิมรถขบวนแรกนะ ไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว หนึ่ง เจ็ด สองรถที่ยาวที่สุด ไม่ว่ายาวกี่คัน ไม่เก็บไม่เก็บ นี่ครับมาแล้วได้หัวจากเออว่าได้หัวจากอะไรนะ ซี เอส วาย ชัวร์นะโอ้โหพีซีวีใช่แน่นอน ซี เอส วาย ครับ ซี เอส วาย ซี เอส วาย ครับทุกคน ซี เอส วาย นับตั้งแต่หัวจับมาเลยนะ ห้าสองสามหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ทั้งหมดสิบสี่คันนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีท่าชนะ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
หนึ่งเจ็ดสอง
ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
คันนี้คือบจส หนึ่งหนึ่งสองสองนะ หนึ่งหนึ่งสองสอง นะครับ มีที่มีสุขาระบบปิดด้วยนะ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี
สุขาระบบปิดนะ
และบนขบวนรถท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมายขอบคุณค่ะ
แบบนี้ครับสุขาระบบปิดนะ มีสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เออตัวไหนยิงตัวตัวตัวครับ นะ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที จะได้เวลาขบวนรถเร็ว เลขที่หนึ่งเจ็ดสองต้นทางจากสถานีสุไหงโกลก
เอาแล้วเอาแล้ว
ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ
แล้ว อันนี้ยาวสิบสี่คันนะ ขายคันเดียวได้สิบห้านะ ตั้งแต่หัวรถจักรเลยนะ แล้วไปแล้ว ได้บชสไม่ใช่บสสหรือบชทกันแน่ฮะ ดูด้านหลังฮะ ไม่เป็นบสส บสสนะบสสหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งโอ้โห นะครับ ท้ายดีนะ หนึ่งเจ็ดสอง